น้ำเพชร ฏีร์ญาภาประกาศขอแก้ข่าวด่วนหลังถูกโยงข่าวดัง จากกรณีร้อนแรงตอนนี้สำหรับประเด็นแก๊งอุ้มคนจีนสืบทราบว่านางสาวเพชรลดาแสงสกุลหรือน้ำเพชร อดีตผู้เข้าประกวดเวทีนางงามชื่อดังวางแผนกับผู้ชายคนใหม่เป็นนกต่ออุ้มเรียกค่าถ่อดีดแฟน นายหวังชาวจีนและตอนนี้ได้จับกุมสาวน้ำเพชรและแฟนหนุ่มชาวไทยได้แล้ว แต่งานนี้หลายคนเข้าใจผิดไปว่าเป็นน้ำเพชร ฏีร์ญาภากฤษณสุวรรณรอง2มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2014 และมิสเอิร์ธไทยแลนด์ 2019 และ 2020 ทำให้เจ้าตัวออกมารีบประกาศชัดเจนแจ่มแจ้งผ่านโซเชียล บอกว่าโอ้ยไปกันใหญ่แล้วน้ำเพชรที่อุ้มคนจีนเรียกค่าไถ่ไม่ใช่หนูค่าหนูชื่อ น้ำเพชร ฏีร์ญาภาไม่ใช่น้ำเพชรเพชรลดาคนละคนค่ะหนูมีมงตำแหน่งระดับตัวแทนประเทศไทย มิใช่นางงามจังหวัดเพราะฉะนั้นจะมาลงน้ำเพชรนี้ไม่ได้แก้ข่าวด่วน พร้อมระบุเพิ่มเติมว่าขอร้องนักข่าวทุกสำนักแก้ข่าวให้เพชรหน่อยนะคะตอนนี้ inbox ถล่มแล้วค่ะคนนึกว่าหนูเป็นน้ำเพชรที่จับตัวคนจีนไปเรียกค่าไถ่หมดแล้วตอนนี้ คือลำบากมากค่ะโทรศัพท์ลั่นทุก5 นาทีถามว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมหนูไปทำแบบนั้นรบกวนเขียนชื่อผู้กระทำความผิดให้ชัดเจนไปเลยค่ะจะได้ไม่มีผลกร อะทบมาถึงหนูขอบคุณนะคะฝากด้วยค่ะลูกกราฟงามงาม